สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารังสรรค์เมนู หมูแดดเดียวนะครับอบอบหมูแดดเดียวเนาะ ของกินเมืองเมืองบ้านเฮาเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้เราจะ คล้ายคลึงกันเหมือนกับอบป่านะครับ วันนี้เราจะอบอบหมูแดดเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวพอส่วนผสมนะครับ นี่นะครับส่วนผสมเขาก็จะมี หมูนะครับ อันนี้ก็เป็นจิ้มหมูเขานะครับเขาจะเลือกเป็นที่แบบติดมันนะครับ เขาจะเอาย่าง แล้วเราเอาไปตากแดดนะครับเนาะก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ
ทีนี้ยอดจะเสีย
นี่
ของหวาน
ส่วนผสมก็
คนซื่อสัตย์
บ่มีอย่างนะครับ
กินไป
เหมือนเดิมนะครับเนาะนี่ เป็นประเภทประเภทเครื่องแกงเครื่องอย่างนี้ต้องมี เครื่องเทศนะครับ
กินเลย รสหม้อ
จะไคร้ พริกแห้งหอมขาวหอมแดงกะปินะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีเกลือนะครับ
เจ็บเอวใช่ปะ
เกลือแล้วก็
ห้ามใช้พัดลมมานี่
นี่รสดีเพื่อความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ผงชูรสโอมามิเฮานะครับ ประเภทผักที่เราจะเอามาใส่ก็จะมี
นั่นนะจ๊ะ
ต้นหอมผักชีนะครับ ใบบักกูดที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่
ก้อยกินก้อยลืม
ผักชีฝรั่งเฮานะครับ หอมป้อมเปอร์แล้วก็ หัวใจหลักของเขาจะอยู่ที่ จันจ้อนะครับ นี่จันจ้อ หรือว่าคนไทยห้องว่ายี่ลาอีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพอดีวันนั้น ได้ยินไอ้บ่าวชีวิตคนบ้านนอกอู้ไว้ว่าเออเปิดห้องว่ายี่ลาอีนะครับ เดี๋ยวมาพอขั้นตอนการทำนะครับ
สามตัว ตายแล้วแหละเห็นว่าบ้านแน่
ครับ
มอนหนักเป้าเลย
อันดับแรกนะครับก็ใส่หอมขาวนะครับ
เวลากำเอาตังเคยมอนกันหนักเป้า
ลงไปโขลกนะครับ ตามด้วยพริกเฮานะครับพริกแห้งเฮา เออเออเออแอบจะประทานัดนะครับ พริกแห้งนะครับจะไคร้นะครับ แล้วก็ กะปิ หอมแดงเนี่ยนะครับ แนะนำผมว่าบ่ต้องสั่งใส่เตือนนะครับ เวลาเขาตำเนี่ยมันจะ
แม่มาคว้าง
ก็ห้องอะไรอ่ะคิวมันจะเข้าตาเนาะมันทำให้เขาตำลำบากนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่อร่อยนะครับ สูตรนี้เนาะ
เอาไปไปเอาคว้าง
สามารถเอาไปพลิกแพลงทำได้หลายอย่างครับ อบปลาก้าอบยังก้านะครับ ประเภทอบนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอหยับโขกแป๊บหนึ่งนะครับ นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมใส่เกลือนะครับ ใส่ไปตอนนี้ก็ได้นะครับเนาะ นะใส่เพียงเล็กน้อยก่อนนะครับเดี๋ยวมันว่ามันจะมีความเค็มของกะปิแกงนะครับเนาะ ครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องเทศนะครับเนาะ เครื่องเทศอย่างที่ผมแนะนำนะครับ สองห้าบาทเนี่ยเขาใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ มันจะพอดีเลยครับประมาณสักว่าเออเป็นจี้เป็นอย่างประมาณสักกึ่งโลอีนะครับ เนี่ยเปิ่นเอามาฮื้อมานี่ก็เป็นแกนหอมป้อมนะครับโอ้ยสุมาเตโลหน่อย อืมเนาะ นี่นะครับ ใส่สักถุงพอดีนะครับเราก็ลง ไปโขลกตัวเลยนะครับ ประเภทเครื่องแกงเนาะห้ามลืมเด็ดขาดเลยครับเนาะเครื่องเทศนี่ ถ้ามีแต่แต่เขาอาจจะใจบักแคนนะครับบักแคนกับแกนหอมป้อมนะครับเนาะ หมูนี่ก็หอม นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโขลกกันนะครับ เวลาเขาโขลกอย่างก็น้ำพริกนี่นะครับ แนะนำให้โขลกแบบละเอียดที่สุดได้ต่อได้ยิ่งดีนะครับเนาะเพราะว่า มันจะทำให้รสชาติของแต่ละอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันจะ ออกรสออกชาติความหอมความอย่างได้มาเต็มที่นะครับ ขอโขลกกันนะครับ จ้างก็จะใส่ เนี่ยหอมแดงนะครับ ลงไปโขลกตัวเลยนะครับ โอ้ สมมาสะเด็น ครับ หลังจากนั้นก็ หลังจากที่อย่างก็เขา ตำน้ำพริกละเอียดแล้วนะครับเขาก็ตั้งน้ำให้เดือดจะอีเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่ พริกแกงเนาะที่เขาโขลกไปตะกี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ สูตรนี้เขาจะบอกคั่วพริกเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ความเข้มข้นนะครับสังเกตดู เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ อย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญเขา น้ำล้างครกนะครับ ผมพูดในความรู้สึกผมนะครับมีความรู้สึกว่าถ้าเขาบัลล่างครกเนี่ย มันบัลล้ำ <laughs> นะ ก็คือปู่ย่าตายายพ่อพ่อแม่แม่เขาบอกมาที่อี้นะครับ แน่ ล้ำแน่กับนี่เนาะนะครับ รบกวนพี่ๆไอ้ช่วยกดติดตามน้องบาวจุนนะครับ <laughs> พอพอกันจบๆนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ตั้งไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ตั้งพริกแกงเราเนาะให้เดือดไปสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ นี่ครับพระเอกเขา หมูแดดเดียวนะครับที่ผมเอาไปย่างไว้แล้วก็ เอาไปตากแดดไว้นะครับย่างแล้วก็ไปตากกำนะครับนี่ แต่เราบ่ได้ไม่ได้นำตาหั่นเนาะผมก็ขอสุมาเตอนะครับ สังเกตดูนะครับเราอย่าหั่นตีนใหญ่ๆจะอีเลยนะครับ เพราะอย่างบางคนอาจจะตั้งคำถามเอ๊ะทำไมบ่ซอยตีนน้อยๆหน่อยนะครับ เวลาเรากินกับข้าวเหนียวนะครับเนาะ เราได้กำแล้วก็เราแบบเอามากินนะครับมันจะได้อรรถรสขนาดเลยนะครับ ดีเลยเราเอาได้เอาจ้อมไปกระลอกนะครับเนาะ อืมเด็ดครับนี่ เปื่อยๆนะครับเราจำเข้าไปเหียนะครับ นี่ เนี่ยเขาเนี่ยเป็นตีนใหญ่ๆเอี้ยนะครับ หรือว่าใครที่ชอบ บ่ชอบอรรถรสหั่นก็ อาจจะซอยตีนเล็กๆก็ได้แต่ตามวิธีเฮาสูตรเนี่ย จัดว่าเด็ดครับนี่สังเกตดูนะครับน้ำจะคุกคิกเนาะน้ำมันต้องเยอะเกินไปประเภทอบประเภทอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จะออมไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับเราก็ พอห่อได้ว่าตุ๋นนะครับ หมูแดดเดียวเขาเนี่ย เปื่อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะใส่ ใบมะกรูดนะครับลงไปชุดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อความหอมเนาะเพื่อจะได้จึมเข้าข้างในเนาะ <laughs> ละอ่อนกับห้องเพลงนะ สมมาด้วยนะครับน่าลูกสาวงอแงนะนะครับวันนี้ นี่ครับแล้วหั่นเราจะใส่ผงชูรสนะครับ อืมก็ได้ครับหน้าตา <laughs> ใช้ไปหนึ่งช้อน นี่ ตามสูตรนะครับ ใส่หน้ากระลำเด้อ <laughs> โอเล่นมาได้นะครับ เอากดก้นให้หน่อยนะครับ กลิ่นนี่หอมสุดๆครับ เนี่ยอบป่าอบจีนอบอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับน้ำคุกคิกเนาะครับเนาะ มันจะแกงนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมขอจิ้มพอกำนะครับเตียไอ้ครับ มันหอมเตะดังลำไป ที่ว่า <laughs> มันจะอู้อู้คนเดียวนะมันคือมันเหมาะแต่ครับ เจ้าบเด็ดแก มันจับพริกจับเกียเลย ลองมาทำกันดูครับสูตรนี้นะครับ นี่ต่อไปผมจะใส่ ผักป้อมใบหอม หอมป้อมเปอร์ ใบบักคูดแล้วก็ พระเอกรักเขาก็คือจันจ้อนะครับ วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการไหนผมขอสุมาอภัยด้วยนะครับเนาะ ผมทำอาหารทำอย่างเนี้ยก็เพื่อแบบ ความบันเทิงความแบบจะได้หรอ ปีปีไอ้ที่อยู่แดนไกลนะครับระลึกถึง ของกินมันเฮาเนี่ยเนาะ เหมือนผมอยู่กรุงเทพนะเฮาไปเสาะวัตถุดิบจะอิ่มมันมีนะครับเนาะ ใบ ก้อมก่อก้าอย่างก้าเนี่ยมันถึงโอ้หายากนะครับ มา ผมขอจิ้มพร้อมกันนะครับ ใจได้ครับ น้องหมกจุนะครับเนาะเดี๋ยวให้ได้เฮาตัก ใส่จานแล้วเฮาไปจิ้มกันด้วยกันนะครับ ครับเป็นไงครับนี่ <laughs> หน้าตาหมูแดดเดียวเฮานะครับหมูแดดเดียวอบนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะจิ้มมือพอนะครับ หอมนะครับหอมใบ หอมป้อมเปอร์เอออย่างก็อ้วนอย่างก็
ไหน
ใบจันนะครับ จันจ้อนะครับ เปื่อยๆเลย จะได้ผมก็ฝากให้ปีๆไอ้ๆลองไปทำกันดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมว่านะต้องกินแบบ กินตัวละกับข้อนึงเนี่ยกับนะครับเนาะเนี่ยเขาได้กำได้ฉีกนะแล้วเขาจูบมือนะมันตึงสุดๆนะครับ สูตรนี้รับรองอร่อยนะครับนี่ครับปลาร้องเขาก็ ลาบป่านะครับวันนี้ <laughs> ผมก็ไม่ได้ทายให้ทำสักคำเนาะ แต่วันนี้ผมขอฝาก เมนู อบจีนเนาะอบจีนหมูเฮาเนี่ยอู้ตามชื่ออย่างเงี้ยเนาะ อบหมูแดดเดียวบ้านเฮาเนี่ยนะครับ เออปีปีไอ้ไอ้ มันกินแล้วมันติดลมให้สมมาเลยนะครับ ครับ <coughs> วันนี้ผมขอฝากเมนูนี้นะครับ วันนี้หากผม อยากอย่างพิดพลาดประการใดผมขอสุมาอภัยด้วยนะครับ แต่ผมจริงใจนำเสนอนะครับเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ นี่ครับ ลองทำกันดูนะครับ อืมอร่อยเดี๋ยวเราโทรมา